สวัสดีครับ วันนี้ขับมาเจอด่านไอ้ วันนี้วันที่ เท่าไหร่25ไหม วันนี้วันที่27 มีนา 2567ด่านกรมทางหลวงนะเนี่ยทางหลวงทางหลวง ด่านทางหลวงนะครับ ทางหลวงทางหลวง รถมีสองเลนกั้นเลนหนึ่งรถติดว่าทำไมถึงรถติดอ่ะผมมันอะไรอยู่ จะลงทางหลวงทางหลวง นะครับ เขียนว่าที่อยู่นพิตำนะ อะไรวะ รถคันนี้ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ ด่านครับด่าน ด่าน กรมทางหลวงทางหลวง ด่านทางหลวงนะ ที่อยู่ทางหลวงนะครับ ที่อยู่ โอ้ ทางหลวงทางหลวง นพิตำนะ แต่มาตั้งที่อำเภอพระพรหม ทางหลวงนพิตำแต่มาตั้งอยู่ที่พระพรหม อำเภอพระพรหม อำเภอพระพรหม ทางหลวงทางหลวง เดี๋ยวพี่ช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ มันจะแบบนี้มันถูกหรือเปล่าหรือว่าไงครับช่วยบอกผมด้วยนะพี่ป๋า ครับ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  ครับ ไม่ผมคุยกับพี่ ครับครับ เนี่ยกรมทางหลวงนะครับทางหลวงตั้งด่าน ครับครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูป้ายหน่อยว่าผู้ควบคุมด่านคือใคร ป้าย ขับผ่านพอดีครับขับผ่านพอดี มาเจอ ถนนขาเข้า ขาออกครับ ขาออกไป ร่อนอ่ะ ไปร่อน เดี๋ยว เราไปดูว่าผู้ควบคุมด่านชื่ออะไร ครับ ชื่อควบคุมด่านนะครับ ร้อยตำรวจเอก จักรพงษ์นวลปาน อ่ะฝั่งนี้ไม่มีชื่อนะแต่ไปอยู่ฝั่งนู้น นะฝั่งนี้ไม่มีชื่อนะไม่ติดชื่อนะ แต่ว่าไปติดด้านหลัง เนี่ยใครก็มองไม่เห็นหรอกครับ ว่าผู้ควบคุมด่านชื่ออะไรแต่มาติดอยู่ด้านหลัง ผู้ควบคุมด่านร้อยตำรวจเอก จักรพงษ์นวลปาน ครับ ครับดูครับ รถมีสองเลนแต่บีไปเหลือเลนเดียวแล้วรถติดยาวอ่ะ ครับ นี่ผมขอนำเสนอนะครับ ทางหลวงหมายเลข เดือนอะไร พฤษภาคม27พฤษภาคม ยังไม่หมด ภาษี นะครับ ครับ ทางหลวงตั้งด่าน สวัสดีครับ ใครใช้รถใช้ถนน ถนนขาออก จาก ในเมืองไปร่อนนะ มีด่านนะครับมีด่านทางหลวง จับปรับตรงนี้เลยครับจับปรับตรงนี้เลย ปรับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย นะครับ
ถ้าว่าเดี๋ยว โพสได้ทีเดียวนะ
ผมไม่โพสแต่ว่า
โพสเรื่องนะ
นี่คือ วัวหน้าร้านใครครับคนนี้ครับพี่
ผม
ฉีดได้พี่ ฉีดได้พี่ ฉีดได้พี่ก็ดูฉีด
นี่เลย
ไม่บังอยู่
นั่นเลยนี่ทำไมอย่างมาใต้รูปแต่ผมไม่
ไม่ผมพี่
ผมไม่อยากแต่ใต้รูป
ปีขนาดเป็นปัญหาตีผมใต้ลายพี่
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไม่ได้ไปได้
ไม่ผมก็จะชื่อ
ไม่ได้ไม่ได้ป่าผมไม่ได้ผมเนี่ยผมเป็นผมแล้วไม่จะ
ไม่
ผมเจงก็ว่าตรงๆเจงว่าพิษได้ตรงไหนมา
ไม่เดี๋ยวผมไม่ผมดูว่าชื่อป้ายตั้งด่านกับหัวหน้าชุดนั้นมันตรงกันไหมแค่นั้นเดี๋ยวรู้แค่อยากรู้แค่นั้นครับผม พี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ต้องไป
ไม่พี่ชื่ออะไรครับ
ไปนะไปนะ
ไม่ผมถามนิดนึง พี่ชื่ออะไรครับ
มันไม่ได้เกี่ยวเลย
มันไม่เกี่ยวอะไรไหมพี่มันเกี่ยวครับ ชื่อคุมด่านไม่ตรงนะครับไม่ตรง ไม่ตรงครับ เนี่ยครับด่าน ชื่อคุมด่านนะก็เห็นตามคลิปนั้นเมื่อกี้นะตามไลฟ์สดนะแต่ว่า ชื่อหัวหน้าชุดไม่ตรงกับชื่อนะครับ ไม่อยู่ตอนนี้มีอยู่1 2 3 4 6 7 8 นาย นะครับ โอเคครับ
อันนี้รถนี้ยังไงผู้กอง ภาษีครับ ก็สั่งให้ดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานก่อนครับทำงานก่อนพอดีผมรีบทำงานด้วยลูก
3 ปีแล้วเจ้าตัวรถภาษีขาดมา3 ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมมีพี่ได้มาใส่ผมมา
เหมือนกัน
พี่ได้มาใส่ผมโทษทีเลยเว้นไหม
แจ้งความเลยครับไปแจ้งความ
คือพี่ได้มาใส่ผม พี่มีอะไรมาใส่ผมครับ
พฤติกรรมแจ้งให้ทราบว่ารถคันนี้ไม่ใช้งานไม่ต่อภาษีมาสามอย่าปิดโทรศัพท์น้อง
คนเลยผมถามคนเลย เวลาผมมาเลยรถคุณมาคนผมช่วย
เอาอยู่ก่อนเดียวแต่
คนเลยคน
เอาดูก่อน
คน มีได้เลยมาแล้วมาใส่ผม
นี่ที่แม่ครับ
มีที่ไหน
ดู
คนเลยพี่คนเลยผมทราบคนเลย
รถ ฟังหลงเบา
รถตะมาครับตะมากินพี่เลยเราคือมือพี่
ตำรวจตามสิ่งเหล็กก่อน
ไม่ผมไม่คุยผมเลยคุณกันแกล้งผมเลยนี่คุณรุมผมนะครับแบบนี้เจ้าสีใจมัดครับเนี่ย มันกี่คนครับเนี่ยดู เวลาผมมารถตึงบอกผมข้าไปตามแกจิ๋วผมแกตามวัวหน้าชุดว่าตรงกับปลายมานี่ครับไม่คุณไปเลย ผมไม่คุยกับคุณคือคุณเล่งมานี้ นะครับ คือผมแค่ไปถามครับเมื่อกี้ผมไปถามว่าป้ายอ่ะชื่อกับ หัวหน้าชุด ด่านอ่ะมันตรงไหมมันไม่ตรงครับไม่ตรงพอเวลามันไม่ตรงปุ๊บนี่มาคนละผมเลย ดูครับดู เจ้าที่ทางหลวง นะครับ เจ้าที่ทางหลวงนะครับ เดี๋ยวป้ายอ่ะ ชื่อที่ป้ายกับ กับ ผู้ควบคุมด่านไม่ตรงกันนะครับ นะครับ ดูนะครับมีคนเลยไหม
มาที่คนมา
ไม่ผมไม่คุยแล้ว ผมไปผมสามารถจะทำให้ผม
ไม่ไปนั่งก่อน
จะผมจะไปทำงาน
ไปนั่งก่อนไป
ผมจะไปทำงาน
ไปนั่งนู้นก่อน มาเตือนตัวน้องบ่าวฟังนะหลดน้องบ่าวภาษีมาต่อ
ทำอะไรผม มาทำไมผมไม่ ผมไม่คุยไม่คุยไปเลย
ไม่ต้องทำตามมา
ขอที่สุดก่อนนะครับ
ไม่ต้องปิด ที่ทำ